คำเตือนคลิปนี้นะครับ คน cast วันนี้รู้สึกจะไม่สบายนะ เออเป็นไข้เป็นหวัดนิดนึงนะครับ ก็เสียงอาจจะแปลกๆนะครับนะก็ทนทนฟังไปแล้วกันนะครับ นะก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ดินดินต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV นะ ตัวดูเสียงกูสินะครับนะก็ตอนนี้ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะครับปวดหัวปวดหัวนะ แต่ก็อยากจะ cast เกมนะครับใจมันรัก <laughs> ทุยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม World of Tanks นะครับ มาอยู่ในรถถังที่มีชื่อว่าเอ่อ Wolfram Tiger Up E ร้อย หรือเรียกง่ายๆก็ WT Up E ร้อยนะครับนะก็เป็นรถถังยานเกราะพิฆาตรถถังของเยอรมันนะครับ tier สิบซึ่งมาจากสายนี้ครับ นี่ลังส้ม Nation Saint Emil Stürmer Emil นะครับ ไอ เอส เอ็ม แล้วก็นี่นี่ นะก็โดยคันนี้นั้นก็จะถูกถอดออกนะครับใน patch ต่อไปครับ โดยจะถูกแทนที่ด้วยรถถังที่มีชื่อว่า เอ่อ grille สิบห้า นะ เดี๋ยวเอารูปให้ดู นะก็นะก็หน้าตามันก็ประมาณนั้นนะครับนะ grille สิบห้านะก็รอดูแล้วกันนะ ก็มาดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจะโดนถอดออกนะครับนะ ก็คันนี้ก็อยู่กับนะเกม World of Tanks มา เนิ่นนานอยู่นะฮะก็มาดูความทนทานก่อนนะ ความทนทานอยู่ที่ สองพัน นะครับ ก็ เออถือว่าโอเคสำหรับยานเกราะพิฆาตรถถัง tier สิบนะครับ น้ำหนักร้อยกำลังเครื่องพันสอง ความเร็วสุด สี่สิบ โอเคเลยนะครับความเร็วหมุนตัว ยี่สิบหก นะหมุนช้านะก่อตัวถัง สองร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่านะเขาคงไม่ยิงตัวถังเราหรอกนะ เขายิงหัวเราสินะ หัวเราใหญ่มากครับ หัวเราหนา เออยี่สิบ สิบ แล้วก็แปดครับ ตรงนี้ก็น่าจะศูนย์แล้ววะนะโอเค ก็พยายามเป็น snipe แถวสามแล้วก็ไปกับเพื่อนนะครับ ถ้าเป็นด่านเมืองก็สามารถขึ้นแถวสองแถวหนึ่งได้บางครั้งนะแต่ต้องมีเพื่อน support อะไรเงี้ยนะ ก็ขอบอกก่อนเลยว่า ตูไม่เคยเล่นเว้ย ผมไม่เคยเล่นครับ นะครับ <laughs> เอาก็มาดูปืนก่อนครับนะ เดี๋ยวไปดูในสายวิจัยนะ โอเค ปืนเราสามารถติดที่สองปืนครับ แล้วแต่คนจะเลือกใช้ นะก็มาดูปืนแรกก่อนครับ ปืนเป็นปืน สิบสองจุดแปด เซนนะครับนะบรรจุได้ห้านัด นะโหลดกระสุน ห้าสิบแปด วิ นะนัดต่อนัดห่างกันสองวินะเจาะเกราะที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ความเสียหาย ห้าร้อยหกสิบ นะก็ ห้าร้อยหกสิบคูณห้า สองพันแปด ครับผม แม็กหนึ่งคุณสามารถทำความเสียหายได้ สองพันแปด คือแบบมาก็ตาย อาจจะตายไปเลยถ้าเกิดทำความเสียหายแบบ เออเกินค่าเฉลี่ยนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาดูที่ปืนนี้ก่อนนะ ปืนนี้เป็นปืน สิบห้า นะครับ เจาะเกราะจะน้อยหน่อย นะครับนะว่าความเสียหายจะเยอะมากครับผมก็ คูณสี่แบบอืมสามพัน <laughs> พูดเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเจาะเกราะน้อยครับ ก็คนต้องใช้ลูกทองแหละ นะ โอเคนะ ก็คนส่วนใหญ่ก็จะติดปืนนี้มาครับ เนื่องจากเอ่อความแม่นยำความเร็วในการเล็งอะไรของมันจะค่อนข้างโอเคนะครับผม นะก็นะฉายาของมันที่ผมจะตั้งให้ก็คือ แม็กละคันครับนะมันสามารถทำได้นะครับผมนะจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าก็มาไปชมกันนะ First time โอเคครับผมก็มาอยู่ในด่านแรกนะครับในด่านเอ่อลมพายนะครับนะลมพายุนะก็อยู่ห้องเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบเราเท่ากันจ้ะนะก็มีจอนโอ้โหน่ากลัวศาสตร์นะ นะก็รถถังคันนี้ครับจะเป็นที่รักของอัตจรอย่างรุนแรงนะครับผมนะก็ตอนนี้หากเสียงเหมือนคนหิวน้ำหรืออะไรก็ขออภัยนะครับนะพอดีแบบไม่สบายนะคนไม่สบายก็นะหลายคนก็จะเป็นแบบหิวน้ำตลอดเวลานะกินน้ำเท่าไหร่ก็ไม่หายหิวน้ำนะมันจะคอแห้งๆนะ <laughs> นะช่างมันก่อนครับก็มาดูความเร็วครับประมาณนี้ครับ ผมว่าออกตัวได้เร็วดีนะครับวิ่งก็โอเค ถือว่าเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ได้ค่อนข้างดีอยู่ครับแต่ว่าถ้าไม่นับหัวที่ค่อนข้างจะโคตรใหญ่กว่ามันนะครับนะเราจะสามารถหาที่แอบได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะก็โหลดกระสุนอยู่ที่ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดวินะครับค่อนข้างนานนะครับผม นะ ถ้าเป็นด่านเมืองนี่เราสามารถเอ่ออยู่แถว แถวสองได้อยู่นะครับนะแต่ไม่แนะนำให้อยู่แถวหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้อยู่แถวสองเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะเปิดเผยตัวเองมากเกินไปแล้วก็จะมีคนอยากอยากฆ่าเราอย่างเดียวนะก็ให้อยู่ support เพื่อนห่างๆอย่างห่วงใยก็พอครับผม อ้าวเดินหน้ามาเพื่อน อีกไม่กี่ก้าวก็ถึงกูแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเอง เดี๋ยว เดินหน้ามาเถอะจานนิดเดียวเองไม่กัดหรอก นะเดินหน้ามาเดินหน้ามานั่นแหละจะถึงแล้วรถถังหนักคันเดียวโอ้ยกูว่าอยู่ทำไมมันไม่เข้าเมืองกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับได้อยู่ได้อยู่ อะไรก็มาเถอะ นะ จะ อี หนึ่งจะอะไรก็มาเถอะยิงตายหมดแหละเลือดไม่ถึง สองพันห้าร้อย เนี่ย มา จะมาจะมวยก็มา เดี๋ยวพ่อจัดให้สักเม็ดหนึ่งเข้าใจเปล่า เข้าใจตรงกันนะ มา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  พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วลูกเห็นพ่อไหมพ่อมาแล้ว อยากได้ส่วนร่วมเหรออยากมีส่วนร่วมเหรอ เอาอีกไหมใครจะเอาอีก โอเคมองคีแล้วครับคันหนึ่ง มีใครให้ยิงไหมตรงนี้ ไม่โดนครับผมนะเสียงยิงไปเมื่อกี้เห็นว่ายิงได้นิดนึงโอเคโหลดกระสุนครับ อ่ะเป็นไงคุณผู้ชมแม็กหนึ่งทำ damage ได้ สองพัน แล้วโอเคนะก็หาที่แอบก่อนแล้วกัน นะก็รถคันนี้ครับเวลาโหลดกระสุนนี่เราจะเป็นเป้าที่สามารถฆ่าได้ง่ายที่สุดในสามโลกเลยนะครับ หัวก็ใหญ่นะ วิ่งก็ไม่ได้เร็วอะไรมาก สำหรับการหลบหนีนะครับ โอเครับทราบตูมาช่วยแล้ว ยิงได้ไหมเนี่ยอ้าว มีเหลืองอะเนี่ยมีเหลืองอะเนี่ยอยากมีเหลืองเอ้า ปาดปาดมีเหลือง มีเหลืองมีเหลืองมีเหลือง เอ้ยนัดเดียวเองอีกนัดเดียวเองนะมีเหลือง ผมบอกแล้วถ้าผมยิงตีนได้นี่จบชีวิตไม่ต้องสืบว่ารอดไหม อ่ะโหลดกระสุนก่อนครับผม โอเคนะโหลดก็เสร็จแล้วก็ตอนนี้นะ ไอ เอส เจ็ด ได้โดนจอนเก็บไปครับ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าทีมเราจะสามารถดันกลับไปได้นิดนึงนะด้านหน้าผมก็ยังเหลือหนึ่งแปดสามอยู่ครับแล้วก็ เอฟ วี สี่ศูนย์ห้า ที่สามารถยิงผมน่าจะตายได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ระวังให้ดีนะครับนะหากคุณผู้ชมอยากชะงอกชะแงกออกไปยิงนะครับผมแนะนำให้โผล่แต่ส่วนหัวไปอย่างเช่นการถอยหลังอย่างนี้จะเป็นการช่วยที่ดี อย่างหนึ่ง
Surprise, motherfucker.
โอเคนะมันดูความแม่นยำปืนนี่โอ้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 อือหือกามผมลืมคลิปโอ้ยชิบหายละเดี๋ยวดูสามนัดครับผม กลับก่อนกลับก่อนซ่อมปืนก่อนนะ น้ำรถถังคันนี้นะครับหากปืนพังนี่ชิบหายมนุษยชาติล่มจมนะครับ เดี๋ยวดูสามนัดครับผม สามนัดสามนัด ออกมาเซอร์ไพรส์เรา แล้วก็ยิงเขาสักนัดหนึ่งแล้วก็น่าจะตายแน่นอน ตายแน่นอนโอเคเหลือเลือดแค่นี้กูไม่เอาดีกว่าโอเคครับนะเหลือดูสามนัดครับผมตอนนี้ยิงไป สี่พันแปดร้อย ครับถือว่า เออกำลังดีนะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้กลัวจอดเหลือเกินแล้วก็มีทีเก้าห้านี่หว่าคันหนึ่งผมลืมไปเลย น่ากลัวน่ากลัว โอเคบุกไปก่อนครับ ทีเก้าห้านี่เดี๋ยวเราจัดที่หลังก็ได้ มีใครให้ยิงไหมตอนนี้ตอนนี้กลัวเหลือเกิน มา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  โอเคตอนนี้เพื่อนอ้อมครับ กระสุนเหลือสามนัด นะ ถ้ากระสุนไม่ต่ำกว่าสองนัดนี่ผมไม่แนะนำให้โหลดนะครับเพราะว่า สามนัดนี้ก็ damage ทะลุทะลวงโอ้โอ้โหมันเล็งไว้ว่ะ โอ้โหไม่นึกว่ามันจะอยู่ตรงนี้แล้วมันหัวหนาด้วยโอ้โหมันยิงได้ก่อนนะเว้ยโอ้โหเซ็งเซ็งเซ็ง อือหือ บ้าแล้วบ้าเซ็งงอน เออ ฆ่ามันเร็วๆเถอะหนึ่งแปดสามน่ะ นั่นแหละรีบๆฆ่ามันโอ้เซ็งโอ้ยหนึ่งแปดสามยิงอ่ะ เซ็งอ่ะ ตายไหมตายไหม <laughs> ตายไหมอุ้ยหลบทันอุ้ยหลบทันด้วย จัดการมันนั่นแหละโอเคจบกันไปสำหรับแมตช์แรกยิงไปสี่พันแปดครับ โอ้ยน้อยจัง เฮ้ยเฮ้ยหงุดหงิดเฮ้ยอยู่ไม่สุขเฮ้ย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  นะก็ได้ปืนลำกล้องใหญ่ไปครับผมนะได้เงินมาห้าหมื่นจ้ะนะมีพรีเมียมก็ เล่นดีๆก็จะได้เงินอยู่ครับคันนี้นะ โอเคนะ ยิงไปสี่พันแปดเยอะสุดเลยนะลืมบอกค่ากระสุนไปครับค่ากระสุนอยู่ที่นะละเอ่อหนึ่งพันสองร้อยหกสิบนะครับนะก็โหลดเป็นแม็ก นะก็เปลืองเงินหน่อยนิดนึงนะ ช่างมัน <laughs> โอเคแมตช์ที่สองกันลุย โอเคก็ผมก็มาอยู่ในด่านสำนักสงฆ์นะครับผมนะก็รถถังคันนี้ครับเหมาะสำหรับเป็นรถถังกันบ้านนะครับโดยสมบูรณ์แบบในตัวเองนะฮะเพราะว่าปืนมันนี่นะครับ เอ่อทำให้คนจะบุกบ้านนี้ไม่กล้าแหยมแน่นอนนะเพราะว่า กว่าจะบุกมาถึงบ้านนี่เลือดก็คงเหลือสักสองสามนัดตายแล้วล่ะวิ่งมานี่นะเม็ดเม็ดละคันเม็ดละคันโอ้โหหนุกหนาน ชิบหายละ ปืนยังโหลดไม่ใช่ครับข้อเสียคือนะครับถ้าเกิดโดน ด่านแคบๆแล้วโดนบุกบ้านเร็วนี่เราจะ ทำหอยอะไรไม่ได้เลย <laughs> แต่จะยืนมองเพื่อนโดนยิง อย่าบังสิลูก บูลด็อกขา บูลด็อกครับ นายไม่ใช่รถถังสไน ออกมาเถอะครับ
Okay.
เออ นั่นแหละ ดูซิว่าใครมา ไอ้บ้าล่า โอเค นะ กล้องสองตาไม่ได้ติดมาว่ะ โอเค ไม่เป็นไร ขอแค่ spot อืม แล้วมาตายขวางทางยิงอีก โอ้ น่ารักเหลือเกิน ทำไมเหมือนกูรู้สึกว่ายิงไม่ได้เลย ตอนนี้ชิวสองเอก็ เออ โอ้ย หนีรอดมาได้ครับ โอเค เหงาจังเลย โอเค เอายิงได้ว่ะ อ๋อ นี่ไง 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 <laughs> นะครับ ทำ damage ได้เร็วมากครับผม ถอยมา ถอยมา เห็นนะเว้ย ถูเห็นนะเว้ย เฮ้ย อยู่ที่นี่กูยิงได้เว้ย เฮ้ยโว้ เฮ้ย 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 โอ้ย มันก็กระสุนแม็กเหมือนกันครับ โอเคครับ โหลดกระสุนครับ โหลดประมาณชาติหนึ่งครับ นะ มุมกดก็ไม่ค่อยจะมีอีก น่ารักเหลือเกิน โอเค ไม่เป็นไร เอาไหม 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 เลย <laughs> งงเลย นะครับ แป๊บเดียวครับ ตายครับ รถถังเบา tier แปดนี่สองนัดเท่านั้นครับ ผมว่าเราไปกันบ้านไกลๆตรงนี้ดีกว่าครับนะ อยู่ตรงนี้อาจจะอันตรายไปสำหรับเรา โอเค ถึงจะเป็นการ first touch ของผม แต่ผมว่ามันก็เล่นง่ายดีนะ เพราะว่า <laughs> ปืนมันแรงดี ยิงก็เร็ว แม่นด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นรถถังที่ปืนแม่นที่สุดใน tier สิบก็มีไหวนะ พูดได้เลย โอเค ไป เตรียมพร้อม สำหรับสถานการณ์ไม่คาดฝัน มา จะหมัดจะมวยอะไรก็มา พร้อมยิงแล้ว แต่ว่าให้ ไอ เอ็ม Spot ก็ดีนะ โอเค ว่าแต่ E ไอพวกรถถังหนักนี้มันจะกลับบ้านหรือเปล่าวะ อยากให้มันบุกบ้านมา ไม่งั้นก็ damage แค่สามพันมันก็น้อยไปนะบางทีอ่ะ อ้าวมันกลับบ้านเหรอ โอ้ย ไปตีตู่มันดีไหมเนี่ยคุณผู้ชม ให้ตายสิ ผมว่าเราควรจะบุกละ เดี๋ยวเราควรลงทางนี้ไหม เรา เรา เราจะจมไหม
No.
เราไม่ควรลงครับ <laughs> เราไม่ควรลงครับผม เราไม่ควรลงทางนี้ครับ <laughs> เราไม่ควรลง <laughs> ขอบคุณที่สาธิตให้ดูนะ โอ้ย มันจะรอดไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ดีกว่าจมน้ำนะ แต่ว่าเราลงไปนี่อาจจะจมน้ำก็ได้นะครับ นะ โอเค อีร้อยมันดันมาว่ะ อีร้อยดันมาว่ะ อันนี้ก็ดันมาว่ะ นะ มา เราจะสาธิตคุณผู้ชมดูนะครับว่า แม็กหนึ่งนี่มันน่ากลัวแค่ไหนครับ หากมีเป้าหมายให้เรายิงเรื่อยๆแบบนี้ ปืนกูแม่นยำนะเว้ย โหแค่โอ้ โหแค่เสือกูก็ยิงได้โหแค่เสือกูก็ยิงได้ยิงให้หน่อยดิไม่อยากยิงอ่ะเลือดแค่นี้อยากเก็บกระสุนไว้ โอเคครับขอบคุณมากครับเพื่อน แล้วก็ขอโหลดกระสุนก่อนแล้วกันครับผม โอเคบอกเพื่อนไว้โหลดกระสุนแป๊บนึงเพื่อน นะพูดถึงรถถังคันนี้นี่ก็นะคุณผู้ชมก็ ถ้าเคยเล่นแคนวอลมาก็จะเห็นมันบ่อยมากเลยนะครับนะมาสักสองสามคันแล้วก็อยู่บ้านอะไรเงี้ย น่ากลัวมากชิบหายละยี่สิบหกวิ อือหือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโหเขาเหลือรถถังหนักนี่เยอะๆไม่อยากเสี่ยงเลยคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม ถึงเราจะสามารถยิงได้แม็กละคันก็เถอะนะแต่ถ้าเรายิงไม่เข้าสักนัดนึงนี่ก็ หายนะเหมือนกันหรือว่าเขาวิ่งมาสองคันนี่ก็หายนะเหมือนกันครับ โอเคครับ อีร้อยไปฝั่งนู้นครับนะคือว่า อี ห้า ก็ต้องวิ่งมาหาผมครับผม ไม่เป็นไรครับค่อยๆค่อยๆถอยไป นะ โอ้ยหิวน้ำเหลือเกิน โอเคหากแคมป์อยู่ก็ขออภัยนะครับนะเราไม่เล่นให้ดูประสิทธิภาพนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับแต่ว่ามันจะเอาออกแล้วนะครับหากอยากลองสัมผัสแม็กกาซีนโหดๆอันนี้ก็รีบเล่นนะครับผมแล้วตอนนี้ไฟกูก็ขึ้นแล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มาจะหมัดจะมวยอะไรก็มา ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บรา ไอ้บราเอาไหมเอาไหมเอาอีกไหมไอ้บรา ไอ้บราไอ้บราปืนกูพังอีกแล้วเหรอโอ้โห นะก็สำนักสงฆ์ก็จบกันไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้เดี๋ยวอาจจะมาเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อกี้ผมมันไม่ได้เก็บ replay แบบทุกตาไว้นะผมก็เล่นๆไปเรื่อยๆนะก็หลังจากที่ผมโดน อีร้อยยิงตายใช่ไหมแล้วก็ เอ่อแบทแชทก็อ้อมไปยิง อี ห้า ที่เหลือเลือดหนึ่งร้อยครับนะแล้วก็ เอ ที บี ก็แบทแชทก็ลุมยิง อี ร้อยจนตายครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับแมตช์ที่สองนะก็เจ้าของรหัสเขาก็ให้เวลาผมจำกัดที่หนึ่งนะครับ <laughs> นะก็ผมอยากได้คลิปวันนี้นะก็ให้ดูคร่าวๆนะครับผมก็ นะรถถังคันนี้เหมาะสำหรับเป็นรถถังที่กันบ้านนะครับนะแล้วก็รถถังที่สไนแม่นมากนะครับความแม่นยำที่ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับนะทำให้คุณ มั่นใจได้ว่าระยะไกลๆนี่หากคุณเล็งดีแล้วจะจะจะเกิดอะไรขึ้นอืมเดี๋ยว โอ้ ผมว่าเขาคงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตหลุดเหรอแป๊บนึงนะเช็คก่อน นะก็โอเคครับเมื่อกี้คือเจ้าของรหัสเขานะเข้าเกมทันทีก็ไม่เป็นไรครับ นะก็มาต่อกัน <laughs> นะเมื่อกี้พูดถึงไหนละ นะเอ่อ นะก็เป็นรถถังสไนที่ดีใช่ไหมนะโอเคก็แต่ว่าเวลาโหลดนี่ก็ควรจะหาที่กระบังเหมาะๆมาแอบอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเราจะเป็นเป้านิ่งที่จัดการง่ายมากๆนะครับแล้วก็หัวใหญ่บางด้วยนะโอเคก็แพทหน้านี่นะคันที่จะเอาออกแล้วนะหากใครสนใจนี่ก็ซื้อๆกันมาลองเล่นได้นะครับนะทำให้เอ็มแตกกันก่อนที่จะโดนถอดออกจากเกมอย่างถาวรนะครับนะจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับนะแม็กละคันแม็กละคันแม็กละคันเลยนะเว้ยนะเว้ยนะ โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> ดูดิกูกูกูพูดจบเพราะสวยเลยนะมาอยู่ที่หน้าล็อกอินเนี่ยนะน่ารักมากเลย โอเคครับบายครับนะคลิปนี้อาจจะไม่มีมุกไม่มีสาระอะไรหรือว่าเสียงแปลกๆหน่อยก็ขออภัยนะครับมามันเป็นหวัดนะมันอื้นๆในคออ่ะนะให้ทำยังไงวะ บ๊ายบายครับผม